สัตว์ทะเลเกยตื้นตายตามชายฝั่ง บางตัวพบเศษขยะพลาสติกติดอยู่ในท้อง ผลการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์จากเนเธอร์แลนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ค้นพบไมโครพลาสติกในเลือดของมนุษย์ โดยคาดว่าคนเรากิน ดื่ม หรือหายใจเอาไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกายประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ถึง สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อนุภาคต่อปี ข้อมูลดังกล่าวสะท้อนถึงปัญหาจากขยะพลาสติก ซึ่งทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ และมีแนวโน้มว่าสถานการณ์จะรุนแรงขึ้นอีกในอนาคต ซึ่งเชื่อมโยงกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก รายงานเกี่ยวกับความเสี่ยงปี สองพันยี่สิบสี่ โดย World Economic Forum ระบุว่าปัญหามลพิษเป็นความเสี่ยงอันดับ สิบ ที่โลกจะต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาว ส่วนหนึ่งของปัญหามลพิษที่กล่าวถึงรวมถึงมลพิษจากพลาสติกด้วย สอดคล้องกับงานวิจัยที่พบว่าปริมาณพลาสติกที่ไหลลงสู่มหาสมุทรพุ่งสูงอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่ปี สองพันห้า และอาจเพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่าภายในปี สองพันสี่สิบ หากไม่มีการดำเนินการใดๆ ส่งสัญญาณถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการร่วมมือกันแก้ปัญหา
No objections. It is so decided.
นำมาสู่มติที่ประชุมสมัชชาสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง สมาชิกจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศตกลงที่จะยุติมลภาวะจากพลาสติก ด้วยการร่างข้อตกลงที่มีผลผูกพันทางกฎหมาย ครอบคลุมปัญหาพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว และเทคโนโลยีรีไซเคิล
Worth it to say that today we wrote history.
กำหนดให้ ร่างข้อตกลง แล้วเสร็จภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม จะเป็นการหารือครั้งที่ ห้า ของคณะกรรมการเจรจาระหว่างรัฐบาลว่าด้วยมลพิษจากพลาสติก จัดขึ้นที่เมืองปูซาน ประเทศเกาหลีใต้ คาดว่าจะเป็นข้อสรุปสุดท้ายของสนธิสัญญาเกี่ยวกับพลาสติกระดับโลกฉบับแรก เพื่อบังคับใช้กับประเทศสมาชิกให้ปฏิบัติตามในทิศทางเดียวกัน เนื้อหาของสนธิสัญญามีความพยายามจำกัดปริมาณการผลิตพลาสติกตั้งแต่ต้นทาง กำหนดวิธีการนำไปใช้ และควบคุมการกำจัดพลาสติกอย่างเหมาะสม ท่ามกลางการเจรจามาแล้วสี่รอบ ยังมีฝ่ายที่คัดค้านแนวทางดังกล่าว โดยเฉพาะผู้ผลิตพลาสติกและปิโตรเคมีรายใหญ่ เช่นซาอุดีอาระเบียและจีน ซึ่งโต้แย้งว่าควรเน้นการจัดการขยะพลาสติกเป็นหลัก เกาหลีใต้เจ้าภาพจัดประชุมในครั้งนี้ถูกยกย่องว่ามีความพยายามในการจัดการการรีไซเคิล โดยรัฐบาลอ้างว่าสามารถรีไซเคิลขยะพลาสติกได้ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ไอ ที Technology Review จัดอันดับเกาหลีใต้ให้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจรีไซเคิลที่ดีที่สุดในโลก เป็นประเทศเดียวในเอเชียที่อยู่ใน สิบ อันดับแรกจากดัชนี Green Future Index ประจำปี สองพันยี่สิบสอง แต่นักเคลื่อนไหวกลุ่ม Climate Change Center กล่าวว่าตัวเลขการรีไซเคิล เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมด เพราะนับเฉพาะขยะพลาสติกที่ส่งมาที่โรงงานคัดแยกรีไซเคิล โดยไม่รู้ว่าขยะจะถูกรีไซเคิล เผา หรือฝังกลบในภายหลัง Greenpeace ประมาณการว่าเกาหลีใต้รีไซเคิลขยะพลาสติกเพียง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยพบว่าพลาสติกจำนวนมากไม่ได้รับการรีไซเคิล ส่วนหนึ่งเกิดจากเหตุผลทางการเงิน เพราะต้นทุนการจัดการที่สูง เห็นได้จากโรงงานรีไซเคิลในเมืองอาซานที่ปิดตัวลง โดยปล่อยขยะกองทิ้งไว้ สถานการณ์นี้ยังเกิดขึ้นในอีกหลายประเทศ รายงานของ Plastic Overshoot Day ในปี สองพันยี่สิบสี่ ระบุว่าจีนเป็นประเทศที่สร้างขยะพลาสติกที่มากที่สุดในโลกถึง ห้าสิบห้า ล้านตัน รองลงมาคือสหรัฐ อินเดีย บราซิล และเม็กซิโก ส่วนไทยอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ สร้างขยะพลาสติก สาม ล้านตันต่อปี ขณะเดียวกันเมื่อดูปริมาณขยะพลาสติกที่จัดการไม่ถูกวิธี จีนยังคงอยู่ในอันดับแรก เช่นเดียวกับไทยที่ยังมีขยะจัดการไม่ถูกต้องในอันดับต้นๆของโลก และเมื่อเทียบสัดส่วนการสร้างขยะกับปริมาณที่จัดการไม่ดี ไทยกลับมีขยะพลาสติกหลงเหลือในอัตราที่สูง การหารือของนานาชาติเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันภายในสิ้นปีนี้ จึงเป็นความหวังว่าจะเป็นการกำหนดมาตรฐานเพื่อลดมลภาวะจากพลาสติก หนึ่งในปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กระทบกับทุกชีวิต แต่ประเด็นสำคัญหลังจากสนธิสัญญาฉบับนี้มีผลบังคับใช้ นั่นคือแต่ละประเทศจะสามารถปฏิบัติตามได้มากน้อยเพียงใด ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน